หลีกทางไป
บางครั้ง ความดีเริ่มจากเสี้ยววินาทีเดียว
เขาจะปล้นฉัน
แต่สิ่งที่รออยู่ ไม่ใช่คำขอบคุณ เติ้ลเด็กหนุ่ม เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นโจร
ดูสภาพสิ
หน้าตาก็ดี ไม่น่าริไปเป็นขโมยเลย สงสัยติดยาชัวร์
บางครั้ง ความจริงก็ถูกบดบังด้วยคำโกหก หวังดีแท้ๆ แต่กลับโดนดูถูก
เราแค่อยากจะช่วย หนุ่มน้อย เสื้อสกปรกแบบนั้น อย่ามาหลอกเอาทิปฉันเลย
หรือเพียงเพราะเสื้อผ้าที่ดูเก่าและสกปรก
เด็กแบบนี้ ผมเจอมาเยอะแล้ว
เขาจึงไม่มีใครรับฟัง แต่ความจริง ไม่เคยหนีสายตาคนที่มองลึก
นั่นแหละโจร ฉันเห็นกับตาตัวเอง
ฉันไม่ได้ขโมย
ฮีโร่บางทีก็ไม่ได้ใส่ชุดเกราะ
ขอโทษนะไอ้หนู ฉันเข้าใจผิดไป
เมื่อความจริงเปิดเผย ความภาคภูมิใจก็เดินมาหา
ขอบคุณมากนะลูก ไม่ต้องครับ อืม แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
บางสิ่งมีค่ามากกว่าเงิน บางครั้ง ฮีโร่ไม่ได้มาจากเสื้อผ้าสะอาด แต่จากหัวใจที่ไม่ยอมเปื้อน ทุกเรื่องราวมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ ขอบคุณที่รับชม ฝากติดตามเราได้ทุกช่องทางโซเชียล